สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะฮะ อ๋อ สูงไหมพี่น้องดูเอานะ อ่าเป็นเป็นลังโฟมตัวนั้นเป็นลังโฟมมันมันเปียกฝนด้วย มันมาเปียกฝนนะ มันก็จะติดติดนิดนึงนะฮะ ตรงนั้น อ่าขึ้นไปสองคนเลยนะครับ ช่วงจังหวะอ่ารถอ่าคนยังว่างๆอยู่ ขึ้นไปสองคนเลยที่มันสูงนะ ดูครับ อันนี้ลูกค้าก็มาเลือกเอานะ ดูครับมาเลือกดูก่อนนะครับ ต้องระวังนะครับมันสูงนะ อ๊บ การโยนก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับ ว่าเดี๋ยวเกิดคนรับมัน ของส่งยังไม่ค่อยยังไม่มีหรือเปล่านะครับ ตัวของส่งยังไม่มีหรือเปล่า ตอนช่วงนี้ก็ชุลมุนนิดนึงนะครับ กับการลงของครับแป๊บเดียวนะ อ่า ลงของไม่นานนะครับพี่น้อง เอาเอาไปเทเลยเอาไปข้างบนเลยมันแตกแล้ว เฮ้ย เอาไปข้างบนเลยแต่มันแตกแล้ว ต้องต้องกกะให้รู้น้ำหนักของนะ เวลาการลงของมันจะเกร็ง อ่า ต้องให้รู้น้ำหนักนะครับ คนข้างบนก็ต้องบอกต้องถามด้วยนะต้องถามด้วยว่าไอไอไอของที่โยนลงมาเนี่ยน้ำมันอะไรมันจะได้กะน้ำหนักรถเอ้ยน้ำหนักโยนถูกนะเอ้ยน้ำหนักน้ำหนักรับนะครับ น้ำหนักรับถูก ตัวนี้ ต้องมือแข็งๆนะถ้ามือไม่แข็งรับไม่ได้นะครับ อย่าให้มืออ่อนนะ ต้องให้มือแข็งๆ อ๋อ แต่คันนู้นของใครนะ โอ้ ก็ไม่ใช่รถเรานะครับรถ ยังไม่มีของจัดส่งนะพี่น้องต้องลงของแป๊บหนึ่งก่อนนะครับสักครู่นะ ถ้าลงของคันนี้เสร็จก็ จะได้จัดเลย เนี่ย ต้องตาไวๆนะครับการรับของนะแต่ของผักใบเนี่ยมันจะ เอาไวนิดนึงนะแต่ว่าอย่างนี้นี่ต้องค่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเพราะว่าต้องรู้จักต้องรู้ ว่าน้ำหนักของมันมันมันหนักมันเบามันมีอะไรบ้าง เอาบัญชีขึ้นไปแกะป่ะ ครับ เออ นู่นน่ะ ย่าย่านี่ลังเตาว่าลุงลุงอยู่ยก็ให้แกเข็นไปเลย โอ้ย นู่นปรับลุงไอ้เด้อเราวิ่งตาเนาะ นู่นลุงจะว่างๆอ่ะบอกเลยนะ เดี๋ยวเกเกจึงก็จอดวางยังก็เดินมาเลยอ่ะ ก็วางก็ยังยังว่างอยู่ เราเวียระมงปงมังเนี่ยเวียน้องมันเตือนระยะ ตัวตะกร้านี้น่าจะเป็นองุ่นนะแล้วก็ดำๆน่าจะเป็น อ่าพริกเขียวนะ นี่ครับการทำงานของอ่าทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับช่วยกันแป๊บเดียวครับตอนลง ตรงนั้นเนี่ยต้องอ่าระวังรถวิ่งรถเข้ารถออกนะ รถผ่านไปผ่านมานะต้องระวังรถด้วยนะครับทำงานไปด้วยระวังไว้ด้วยนะ อ่ะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะกับการอ่า อ่าเข้ามาที่อ่าตลาดนะครับมาดูการลงของของทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง YouTube ของเขานะครับช่องเมืองตะลุงผักสดนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ